มอง NGO เหมือนที่บางลี่มองมาเดียวว่า NGO คือเป็นกลุ่มคนที่ลงไปทำให้ชุมชนแตกแยกนะคะแต่พอหลังจากสึนามิเนี่ย มันได้ข้อคิดมากมายจากการช่วยเหลือของคน ทั่วโลกเนาะไม่ใช่ทั่วประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น ศาสนาไหนๆก็คือช่วยกันหมดตอนนั้นก็เลยมาฉุกคิดว่าเอ๊ะที่ผ่านมาที่คิดเนี่ย มันถูกหรือเปล่านะคะ ก็เลยมาคิดว่าเราทำหรือหลังจากสึนามิผ่านพ้นมาแล้วเนี่ย พอสึนามิมา มีเขาเรียกว่ามีปัจจัยมากมายเข้ามาในชุมชนหลังจากที่ได้ปัจจัยมาแล้วก็เกิดความแตกแยกก็เหมือนทุกๆแห่งพอเกิดความแตกแยกเนี่ย เราก็มาคิดมาวิเคราะห์กันกับกลุ่มเล็กๆที่เกิดกลุ่ม เพิ่งมาสร้างกลุ่มเหมือนหลังจากสึนามิเราก็จะเป็นอาจจะเป็นน้องสุด ที่ได้ฟังกลุ่มอื่นๆจังหวัดอื่นเขาเสนอมาแล้วเรื่องการทำงานของชุมชนเพราะว่าของสุขสำราญนี้เพิ่งมาเริ่ม ของจะมาเพิ่งมาเริ่มหลังจากสึนามินะคะนี่หลังจากสึนามิก็เห็น ที่ได้เห็นทุกๆอย่างมาเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของคนนะ คนหลังจากที่ได้ปัจจัยมากมายก็ทำให้คนลืมตัว ลืมตัวอยากที่จะเป็นเจ้าของทรัพย์สินมากมายลืมที่จะเอาทรัพย์สินมากมายเนี่ยแจกจ่ายให้กับคนอื่น บางคนได้ข้าวสารในช่วงนั้นเนี่ย ผ่านไปทางที่เขาทิ้งขยะเนี่ยมาปรากฏว่าข้าวสารที่เป็นมอดมันกินไม่ได้เนี่ยทิ้งอยู่เต็มไปหมดเลย ในขณะที่คนที่ไม่ประสบภัยเนี่ยคนที่ไม่ประสบภัยเนี่ยถามว่ายังขาดแคลนไหมขาดแคลนแต่เขาไม่ยอมไปให้ค่ะ พอเห็นตรงนี้เนี่ย ก็เลยกลับมาคิดกับกลุ่มว่า ทำยังไงที่จะให้คนนี้ มีจิตสำนึกที่ดีนะคะช่วงนั้นรู้สึกว่าจริงๆแล้วชุมชนของบ้านกำพวนสุขสำราญเนี่ยมีมุสลิมถึง 80% ก่อนหน้านั้นจะใช้ วิธีการหลักการของศาสนาในความเป็นพี่น้องใช้ศาสนาในการไปมาหาสู่ในการแบ่งปันพอหลังจากสึนามิปรากฏว่า มันเลือนล่างมันจะกลายเป็นกลุ่มเป็นพวกมากขึ้น ก็เลยทำเพื่อว่าอยากจะให้สิ่งเดิมๆที่มันเคยเห็นเนี่ยมันกลับมาเหมือนเดิมก็เลยมาคิดตั้งตรงนี้ค่ะ ก็เริ่มแรกก็จะมาจากกลุ่ม อาชีพก่อนนะคะกลุ่มอาชีพของมูลนิธิรักไทยเนี่ย ก็ลงไปช่วยเหลือ ในการให้กองทุนต่างๆก็คุยกันในเรื่องกองทุน หลังจากนั้นก็มีไล่กองทุนนะคะที่จะลงไปให้แต่ว่า กลุ่มห้องจะมาเนี่ย เราก็ปฏิเสธมาแล้วเมื่อที่อาจารย์บอกว่าให้รู้จักปฏิเสธนะคะบางกลุ่มพอเอาไปให้ปุ๊บคือสร้างเงื่อนไขมากมายเงื่อนไขว่า ตองหรือแต่ว่า ในฐานะที่เราเป็นคนในชุมชนและก็เห็นสภาพของชุมชนเนี้ยไอ้คำว่าตองที่เขาจะได้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำได้ก็คุยกันแล้วว่าทำไม่ได้พอทำไม่ได้ก็ปฏิเสธก็ไม่รับนะ มันจะมีอยู่ข้อง ของเป็นของฝรั่งเนี่ยเหมือนกัน ของอะไรจากไทยเยอรมันช่วงนั้นเขาจะลงไปให้นะคะ ก็ตั้งเงื่อนไขประมาณนี้ว่า ของกลุ่มเนี่ยคุณทำได้แค่นี้อันนี้ทำไม่ได้อันนี้ทำได้ก็เลยมาคุยกันว่า ไม่เอาหรอกถ้าเป็นแบบนั้นคือมันจะสร้างความยุ่งยากสร้างความแตกแยกให้กับชุมชนอีก เจ้าของโครงการเขาก็ลงไปเองฝรั่งก็ลงไปเองว่าเอ๊ะอาศัยที่กลุ่มของจ้าเนี่ย ปฏิเสธทางที่กลุ่มอื่นเนี่ยคือเขารับหมดว่าการปฏิเสธตรงนี้ มันจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีในการต่อรอง ถ้าเรารับหมดแต่เราทำไม่ได้เราก็จะถูกตำหนิต่อไปพอใครให้มาเนี่ยคนก็จะมองเอ๊ะกลุ่มนี้เคยเอาไปแล้วนะแต่ไม่สามารถที่จะ ส่งความก้าวหน้าส่งอะไรก็ได้ทำไม่ได้เราก็ปฏิเสธแต่ปฏิเสธมาหลายโครงการ ในชุมชนเองก็ปฏิเสธของอบตมันจะมีอยู่ มันเงินมันแค่ 6,000 ช่วงนั้นเนี่ยก็จะให้กลุ่มต่างๆเนี่ยอันนี้ก่อนที่เราจะมาทำข้องวิจัยอะค่ะก่อนที่จะมาทำตรงนี้ 6,000 บาทเนี่ยก็ทำกับอบตเนี่ยว่า เขามีเงื่อนไขอะไรไหมที่ให้ 6,000 เนี่ยเขาก็บอกว่าต้องคืนภายใน1 ปี ให้คืน งวดละ 3,000 ก็ถามกลับไปว่าถ้าไม่คืนเนี่ยถ้ากลุ่มที่ไม่คืนเนี่ยอบตจะมีมาตรการอะไรไหม เขาก็บอกว่า กรรมการต้องพิจารณาตัวเองนะคะบอกว่าถ้าแบบนั้นก็คือกรรมการต้องพิจารณาตัวเองหมดแต่ว่า กลุ่มคนที่เอาเนี่ยคือไม่ได้มีแนวคิดไม่ได้มีการพัฒนาตัวเองว่า เมื่อรับปากแล้วเนี่ยจะรับผิดชอบทั้งที่ สัญญาอันนี้ คือการทำงานของทีมงานของเราคือจะ มองสิ่งสำคัญคือสัญญา ความสัจจะที่ให้ไว้นะคะก็จะมีสัญญาว่าคืน สัญญาว่าคืนเนี่ยเราลงก็คืนก็มีหลายๆกลุ่มก็บอกจะเอาใส่ไม่เอาใส่ไม่เอานะ ถ้าไม่เอาเนี่ยเอาให้กลุ่มเราก็ได้ บอกว่าเห็นไหมที่เราสัญญาว่าจะคืนแต่ตั้งแต่เริ่มที่เราไม่ทันได้เอาเงินเนี่ย เราก็มากระซิบกันว่าไม่ต้องคืน บอกถ้าเป็นแบบนี้คือไม่เอา คือ การผิดสัญญาในศาสนาเนี่ยมันจะ เป็นสิ่งที่ทำลาย ความเชื่อของศาสนาไปด้วยส่วนหนึ่งตรงนั้นพอหนึ่งบอกจะเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเชื่อมโยงหลักการศาสนาทุกกระบวนการที่เราได้มาเนี่ยเราจะเชื่อมกับเรื่องของศาสนาถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ทำลายศาสนาเราก็ไม่สามารถที่จะ เชิญชวนผู้นำศาสนาเนี่ยมารวมกับงานของเราได้ อันนี้ก็คือเริ่มแรกนะคะ หลังจากนั้นก็ได้มา ทำกับกลุ่มของผู้ติดเชื้อ กลุ่มผู้ติดเชื้อมันเป็นกลุ่มที่ท้าทายมากสำหรับ ผู้หญิง แล้วก็ทำงานกับเรื่องของศาสนาดึงผู้นำศาสนาเข้ามาทำเพราะก่อนหน้านั้นผู้ติดเชื้อในทุกพื้นที่นะคะทุกพื้นที่ก็เคย เรื่องของผู้ติดเชื้อก็เคยไปดูงานที่ อะไรนะ ที่เขามีการดูแลผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ปรากฏว่ามันจะมีมุสลิม ที่ มุสลิมด้วยกันเนี่ยไม่ยอมรับ ว่าเป็นผู้ติดเชื้อเขาก็ไม่ไปทำพิธีอะไรให้ก็ต้องเอาไปวัดพระบาทน้ำพุนะวัดน้ำพุเนี่ย ก็ต้องไปเสียชีวิตที่วัดนะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ สะเทือนใจอะค่ะ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะถ้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชุมชนมุสลิมเนี่ย ก็ลองกลับมาคุยก็มาวิเคราะห์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่า คือหนึ่งคือเขาไม่เข้าใจ แล้วก็กลัว ว่าการติดเชื้อสมัยก่อนก็เป็นเอดส์แล้วตายนะอันนั้นคือเป็นเอดส์แล้วตายคือตายอย่างเดียวนะคะ ส่วนหนึ่ง ในส่วนของมุสลิมก็จะมองว่า คนที่ติดเชื้อ HIV มาเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมาจากผิดหลักการของศาสนา ผิดประเวณีการไปดื่มไปใช้ สารเสพติดนะใช้เข้มอะไรประมาณนี้ค่ะ พอกลับมาที่ชุมชนมุสลิมที่สุขสำราญเนี่ยเราก็เห็นว่า มีผู้หญิงหลายๆคน แล้วก็มี ที่เป็นผู้ชายก็เหมือนกันเคยไปคุยกับเขาเนี่ยอยากให้เขาเปิดใจเนี่ย ผู้หญิงไม่ได้ไปทำผิดหลักการศาสนาแต่ว่า สามีเอามาฝากนะคะทีนี้สามีถามว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย เขาเคยเพียงแต่เคยทำมาแต่ปัจจุบันเนี่ย เขาก็เป็นคนที่กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนที่เลิกแล้วถามว่าทำไมเราที่เป็นมนุษย์เนี่ย คนคนหนึ่งที่เลิกจากสิ่งที่ ผิดต่อหลักการศาสนาเลิกต่อสิ่งชั่วช้าเนี่ยมนุษย์ยังไม่ให้อภัยแต่สำหรับพระเจ้าพระเจ้าอภัยให้หมดถ้าคนคนนั้นเลิกด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆไม่หวนกลับไป ก็เลยมาใช้หลักการของศาสนามาทบทวน นะทบทวนครั้งแรกที่ไปคุยกับผู้นำเขาก็ไม่ยอมรับ แต่มันบังเอิญว่า ทางกลุ่มเนี่ยได้ไปอบรมกระบวนการนะคะกระบวนการก็เดี๋ยวน้องแจก็จะนำเสนอว่ามันจะเป็นกระบวนการที่ว่า เข้าถึงชุมชนกระบวนการที่เราจะไปคุยกับชุมชนเนี่ยใช้กระบวนการอะไรแล้วก็เชื่อมโยงกับหลักการศาสนาถ้าว่าในศาสนามีไหมในซึ่งกระบวนการนี้มันก็มีทุกเรื่องไปได้อันนี้มาก็เลย มาคุยกับผู้นำศาสนา ช่วงแรกก็ใช้กระบวนการเรียกว่าปรับทัศนคติผู้นำ ช่วงแรกก็ใช้อันนั้นก่อนก็ปรับ มีผู้นำอยู่คนหนึ่งก็ใช้คำพูดที่รุนแรงมากเลยเพราะว่า ก็มีกลุ่มผู้ติดเชื้ออยู่ด้วยแต่ว่าเราก็เลือกไปแล้วตอนที่คุยกับผู้นำเนี่ยว่าถ้ามีคำพูดอะไรที่รุนแรงเนี่ยน้องรับได้นะเขาก็บอกรับได้ ก็มีผู้นำศาสนาอยู่คนหนึ่งพูดถึงกับว่า ไม่รู้แหละถ้าสมัยก่อนก็หมายถึงสมัยศาสดาแต่จริงๆมันไม่ได้มีคำนี้คำเดียวมันมีอื่นๆอีกมากมายเนาะเขาบอกว่าคนที่ผิดประเวณีเนี่ยต้องฆ่า เนี่ยเขาพูดแบบนี้ก็ตกใจเนาะจริงๆคือหลักการทางศาสนาเนี่ย มันจะมีแต่ถ้าว่ามันมีแต่ตัวกำหนดว่าต้องลงโทษไหมมันจะมีบางบทว่าการลงโทษกับการให้อภัยเนี่ยการให้อภัยยอมดีกว่าอันนี้เราก็ต้องแลกเงื่อนไขมาอีกทีก็พยายามคนตรงเนี้ยว่าทุกอย่างคือมีทางออกให้กับเรื่องของศาสนาแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีหมด ก็คุยไปคุยมาคุยพอหลังๆเนี่ยเขาก็ยอมรับในกระบวนการตรงนี้แล้วก็เริ่มที่จะหันกลับมามองในเรื่องของศาสนามากขึ้นที่ถ้าว่า ในเรื่องของศาสนาเนี่ยเปิดโอกาสสนับสนุนให้ศาสนาให้คนที่เป็นมุสลิมเนี่ย แสวงหาความรู้ไม่ว่าจะจากใครก็แล้วแต่ถ้าหากว่าความรู้นั้นเป็นประโยชน์คือสนับสนุนให้แกเอามาใช้รวมกับศาสนา แล้วก็การเรียนรู้สนับสนุนให้เรียนรู้ตั้งแต่เกิดจนตาย อันนี้ก็เป็นบางเรื่องที่เราเอามาใช้ในกลุ่มเล็กๆนะคะ การใช้ตรงนี้ เหตุที่ได้นำมาสู่กองทุนวันละ1 บาทก็เนื่องมาจาก เริ่มแรกก็มีทุนมาให้กับกลุ่มผู้ติดเชื้อนะคะกลุ่มผู้ติดเชื้อเนี่ยก็คือเป็นทุนการศึกษาให้แล้วให้เลย ให้แล้วให้เลยช่วงแรกๆเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงบางคนก็ไม่กล้าที่จะเปิดตัวว่ากลัวมีผลกระทบกับโรงเรียนว่าลูก เป็นผู้กระทบจากผู้ติดเชื้อก็ต้องไปให้ที่บ้านต้องติดต่ออาจารย์ว่าเนี่ยถ้าจะให้ที่โรงเรียนเนี่ย จะได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ต้องคุยกันนานปีแรกก็คือตามให้ไปให้ถึงโรงเรียนไปให้ที่บ้านบางคนก็ไปให้ที่บ้านไม่กล้าให้ที่โรงเรียนนะคะ พอหลังจากนั้น ก็กลับมาคุยต่อพอไปที่โรงเรียนปรากฏว่าได้ข้อมูลมากมาย เด็กที่ไม่ได้กำพร้าจากผู้ติดเชื้อเด็กที่ไม่ได้มีผลจากผู้ติดเชื้อเนี่ย ก็ยังมีเด็กลำบากยากจนนอกจากนี้ก็เด็กด้อยโอกาสเนี่ยอีกมากแล้วก็ลำบากกว่าเด็กกลุ่มนี้อีก อย่างเช่นในเด็กพลัดถิ่นก็คือเด็ก คนที่มาจากฝั่งพม่าแต่ว่ามีเชื้อสาย สมัยก่อนสงครามโลกเนี่ยจากประเทศไทยนะคะอันนี้เขาก็เลยเป็นคนที่พลัดถิ่นพอพลัดถิ่นเขาไม่สามารถที่จะได้รับ การดูแลจากภาครัฐอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าเห็นใจ แล้วก็ยังมีกลุ่มอื่นๆอีกที่เราไปเห็นเนี่ยพอไปเห็นกลับมาก็ มาคุยกันว่า ต่อให้องค์กรนี้จบไปทีมงานก็ยังต้องทำ แต่โดยวิธีการไหนเนี่ยเราคอยว่ากันนะ ก็มาคุยกันว่าเราน่าจะทำได้ในส่วนของ ลองคุยกับผู้นำศาสนาว่าวันละ1 บาทเนี่ย ในชุมชน บ้านกำพวนสุขสำราญเนี่ย มันน่าจะได้ไหมเพราะว่าโดยสภาพความเป็นอยู่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนกำพวนก็ไม่ถึงกับมีปัญหาในเรื่องของปากท้องเพราะมีโอกาสทางเลือกมาก ไม่ว่าจะเป็นทางทะเลทางสวนทางค้าขายอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นจุดแข็งของบ้านกำพวนนะคะ ก็มีคณะกรรมการบางส่วนก็ไม่เห็นด้วยก็บอกว่ามันมีเงินที่ จ่ายไปช่วยไปแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยมันก็มาโคอยู่ ในขาแก๊สขา ทั้งขาน้ำขาไฟ เราก็คุยในประเด็นว่าถ้าหากว่าเราเอาทั้งหมดมารวมไว้ในเรื่องเดียวกันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยแต่ถ้าเรามาแยกประเด็นว่า อันนี้เพียง1 บาท เราคิดเฉพาะเรื่องนี้เราอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องอื่นเขาก็ส่วนใหญ่ก็โอเคก็เริ่มมาจากกลุ่มทีมงานตอนนั้นก็มี10 กว่าคนประมาณ10 กว่าคนการที่เราจะไปชวนชุมชนเนี้ย ก็ต้องเอาคนในทีมงานนี้ให้ได้ก่อน ถ้าคนทีมงานทั้ง10 คนนี้ไม่รวมกลุ่มมาเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปชวนชุมชนมาได้ ก็คุยกันก็นานกว่าที่จะได้10 กว่าคนเนี้ย พอได้10 กว่าคนก็ขยายจากอย่างเช่นว่า มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงมีญาติพี่น้องก็เริ่มไปชวนกันว่าวันละ1 บาทเนี่ยคุณไหวไหมบ้านเตินไหวไหม ก็ใช้เรื่องศาสนาไปด้วยว่าเนี่ยการที่เรามาทำตรงนี้มันดีอย่างไร อย่างเช่นว่าการที่เราช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยตลอดเวลาตราบใดที่เรายังช่วยเหลือคนอื่นถ้าหากว่าเรามีความเดือดร้อนเนี่ยพระเจ้าก็จะช่วยเราตรงนั้นก็เป็นศาสนาที่เราเอาเข้าไปบูรณาการกับงานตรงนั้น ก็ขยายมาเรื่อยๆนะขยายมาเรื่อยๆจนปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณร้อยกว่าครอบครัวนะคะ แต่ก่อนที่จะถึงตรงนี้ก็2 ปีที่แล้วเนาะก็มีสกวเนี่ยเข้าไป น้องแจงเข้าไปในเรื่องงานสกว ก็คุยกันนานว่าจะรับหรือไม่เพราะว่ามันยังมีงานของผู้ติดเชื้อที่ต้องรายงานอยู่ทุกๆ3 เดือนเนี่ยถ้าว่ามันไหวไหมก็ไปคุยกับทีมงาน คุยกับทีมงานก็ จะมาไหวไหม ก็เหมือนที่คุณสมพงษ์ได้เสนอไปว่า เวลา ชวนชาวบ้านมาทำงานเนี่ยถ้ามาคนทำมันห้าอย่างมันก็ไม่ยากสักเท่าไรแต่การที่จะมาคิดมาเขียนมาสรุปงานมารายงานเนี่ยมาทำ ไอ้กับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันยากมากนะมันยากมากถ้าแบบจะว่าก็ไม่เป็นเมื่อก่อนก็ไม่เป็นแต่ว่าพอเราเป็นคนต้นเรื่องนะเป็นคนต้นเรื่องที่มาชวนคนอื่นทำเนี่ย ถ้าไม่เป็นตรงนี้มันไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ อันนี้คือเท่าที่เราสังเกต แล้วก็จากการวิจัยมาเบื้องต้นว่ากลุ่มอาชีพที่ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้เนี่ยทั้งที่หลังสึนามิเป็น 10-20 กว่ากลุ่มในกำพวน แต่ท้ายที่สุดมันเหลืออยู่ไม่ถึง 5 กลุ่ม หนึ่งคือเขียนโครงการไม่เป็น ไม่สามารถที่จะไปเชื่อมกับองค์กรอื่นๆได้หลังจากที่เสนอไปแล้ว อันที่สองคือเรื่องของการทำข้อมูล เรื่องการทำคอมพิวเตอร์ บันทึกข้อมูล เรื่องจะรายงาน อันนี้คือไม่เป็นนะคะ นี่ถามว่า เครียดไหมตอนแรกก็เครียดนะ ตอนแรกก็เครียด แต่พอเครียดที่ทำมันถอยไม่ได้แล้ว มันถอยไม่ได้ก็ต้อง ไปฝึก ฝึกก็เชื่อมโดย ศูนย์เรียนรู้ของกำพวนจะมีศูนย์เรียนรู้ไอทีอยู่เนี่ย ก็ลองไปคุยกับผอ.ศูนย์ไอทีว่าไอเนี่ยกลุ่มอาชีพมันจะมีข้อด้อยในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย สามารถที่จะมาข้อใช้มาให้คนของเขาฝึกหาได้ไหม เขาก็โอเคนะพอเห็นว่าเราตั้งใจเนี่ย ก็ฝึก เกือบ10 กลุ่ม กลุ่มละ 3 หรือ 4 คนนะคะ ปรากฏว่าที่ทำได้ก็มีกลุ่มของชายอยู่กลุ่มเดียว พอหลังจากนั้นนึงถ้าว่าใส่ที่เขาทำไม่ได้ไม่สามารถที่จะไปต่อที่บ้านได้ เขาไม่มี เครื่องไม้เครื่องมือ ไม่มีอุปกรณ์ที่กลับไปบ้านแล้วจะเล่นต่อเนี่ย ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มี ไอเนี้ย เขาก็เลยไม่สามารถที่จะต่อได้นะ แต่ที่บ้านมันโชคดีว่ามันมีอยู่ด้วย ก็ไปเรียนกับลูกต่อ ถ้าว่าได้เยอะไหมก็ไม่เยอะ เพียงแค่พิมพ์เป็น ส่งเป็นก๊อปเป็นอะไรประมาณนี้ เล่นเฟซเป็นเล็กๆน้อยๆนะ เล็กๆน้อยๆก็ให้ลูกพันให้ลูกพันให้ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็ได้เล็กๆน้อยๆที่ฮัดก็เพื่อที่จะมาทำงานตรงนี้ โครงการก็ไม่เป็นนะคะ โครงการก็ไม่เป็น ก็ได้ ไปเชื่อมกับของอำเภอที่น้องเขาทำงานกับ พัฒนาชุมชน ก็ให้เขามาช่วยแนะในเรื่องของการเขียนโครงการ หลังจากนั้นก็ ปี หลังจากที่2 ปีเนี่ยเราก็สามารถที่ทำโครงการเชื่อมไปกับอบต. เพื่อที่จะขอสนับสนุนปีแรกอบต.ก็ไม่ให้เพราะว่ายังไม่เห็นงานที่ชัด พอปีที่2เขาก็เริ่มเห็นว่ากลุ่มนี้เนี่ยมีการ แจกทุนมีการระดมทุนกับชุมชนด้วย ถ้าข้ออย่างเดียวคือเขาจะไม่ให้ แต่เรามีสมาชิกที่มีรายชื่อไปยืนยันเขาว่าเนี่ยกลุ่มชุมชนเนี่ย ก็มารวมด้วย เรามีคณะกรรมการที่มาจากภาคีต่างๆในชุมชนเนี่ยหลายฝ่าย อันนั้นก็เป็น ที่มาของกลุ่มกองทุนวลัยเงินฟ้าว่าทั้งที่ตัวเองทำกลุ่มอาชีพอยู่ด้วยเนี่ย ทำไมที่ไม่ต่อยอดเรื่องกลุ่มอาชีพ ก็จากการวิจัย ครั้งที่ผ่านมา ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ากลุ่มอาชีพเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ให้ชุมชนเนี่ยจัดการตนเองได้ เพราะว่าพอกลุ่มอาชีพปุ๊บมันจะไล่กลุ่มพอไล่กลุ่มมันก็ไล่แกนนำไล่คนต่างคนต่างก็จะเอาประโยชน์ให้กับกลุ่มตัวเองก็เลยมาลงว่าในไหนก็ กลุ่มกองทุนวันละ1 บาทเนี่ยก็อยู่ ในกลุ่มหนึ่งที่เกิดจากสึนามิเนี่ยและก็มีชุมชนสนับสนุนก็ไปคุยกับ คณะกรรมการผู้นำศาสนาเขาก็ลงความเห็นว่า กองทุนวันละ1 บาทเนี่ยมันน่าที่จะขับเคลื่อนได้แต่ที่เราขับเคลื่อนมาแล้ว 3-4 ปีเนี่ย มันก็ได้ทีละคืบนะทีละคืบก็ตามภาษาชาวบ้านทั่วไปแต่เมื่อมีงานวิจัยลงไปเนี่ยก็คิดว่าถ้าหากว่าเราได้ตรงนี้ไปช่วยในเรื่องของการ พัฒนาในเรื่องของการเป็นจิตอาสาหรือการ ให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าทั้งผู้รับและผู้ให้เนี่ยทั้งคนคือมีคุณค่าเท่าๆกันโดยที่เราอยากจะใช้กระบวนการเมื่อที่เคยใช้กับกลุ่มผู้ติดเชื้อเนี่ยมาแล้วมาใช้กับกลุ่มคนในชุมชน แล้วก็เรื่องการบริหารจัดการเรื่องการเก็บข้อมูลเรื่องการเซฟข้อมูลอะไรต่างๆอันนี้เราก็ยังด้อยมาตรงนี้ ยังไม่มีความรู้ในเรื่องตรงนี้ การถ่ายทอดสู่คนรุ่นใหม่ เรื่องของเยาวชนอันนี้ก็เคยทำมาแล้วหลายรอบเยาวชนรุ่นใหม่ ถ้าอยู่ในเด็กในวัยเรียนเนี่ย เคยทำมาแล้วปีหรือ2 ปีพอเขาจบม.6 เขาก็จะไปที่อื่นพอไปที่อื่นเราก็ขาดการต่อเนื่องในเรื่องของการเชื่อมต่อกับคนรุ่นใหม่ ที่มีความคาดหวังไว้ในตอนนี้ก็คือคนรุ่นใหม่ที่อาจจะไม่ใช่เยาวชนที่กำลังอยู่ในวัยเรียนแต่อาจจะเป็นคน ช่วงสัก20ถึง30ตอน40ก็แล้วแต่แต่ต้องเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะมาสร้างงานต่อจาก หลังจากที่ ยายกับตามันไม่สัมพันธ์กันแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มที่จะไม่สัมพันธ์นะคะ อันนั้นก็ ถ้ามาจริงๆมันเยอะกว่านั้นไหมมันเยอะกว่านั้นเนาะในเรื่องของงาน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอันนี้เราก็ทำแต่ว่า อันนี้ก็น่าว่าจะไม่มีประเด็นอะไรที่จะมาเกี่ยวในเรื่องกองทุนวันละ1 บาทนะคะก็ขอไว้เท่านี้ก่อนค่ะขอขอบคุณค่ะ